Gen C Reporter วันนี้นะครับติดตามการเสริมทักษะพัฒนาเกษตรกรปลูกข้าวโพดหวานนะครับในพื้นที่อำเภอศรีรัตนะจังหวัดศรีสะเกษติดตามเรื่องนี้นะครับกับนักข่าวพลเมืองนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษนะครับ
ข้าวโพดหวาน หนึ่งในพืชเศรษฐกิจที่ขึ้นชื่อของจังหวัดศรีสะเกษ นอกจากการต้มและการปิ้งขายแล้ว ที่ศูนย์การเรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร เครือข่ายอำเภอศรีรัตนะ จังหวัดศรีสะเกษ มีการเสริมทักษะการแปรรูปผลิตภัณฑ์ และเพิ่มมูลค่าให้กับข้าวโพดหวาน
โครงการส่งเสริมการผลิตและการแปรรูป ข้าวโพดนะคะ เราเน้นย้ำเรื่องของ พืชเศรษฐกิจในพื้นที่ ซึ่งข้าวโพดเนี่ยเป็นพืชเศรษฐกิจในพื้นที่ของจังหวัดศรีสะเกษ แล้วก็จะอยู่ในพื้นที่ของอำเภอศรีรัตน์เป็นส่วนใหญ่ จึงได้พูดคุยกันกับทาง พื้นที่แปรรูปข้าวโพดให้เกิดความหลากหลาย เพื่อเป็นการตอบสนองของคนในพื้นที่ด้วยนะคะ
เป็นเวลา 5 วันในการเรียนรู้ และเติมทักษะการแปรรูปผลิตภัณฑ์ข้าวโพดหวานของกลุ่มเกษตรกร เตรียมความพร้อม การผลิตสินค้า และการเก็บรักษาให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่มีความหลากหลาย
ถ้าเว้าถึงความรู้ก็ได้รับหลายอย่างอยู่ครับ คือแต่ก่อนเนาะครับ คันบ้านเราคันเว้าถึงข้าวโพดนี่ก็สินึกถึงอยู่สองอย่างก็คือต้มกับปิ้งอยู่สองอย่างแค่นั้นครับ แต่พอเรามาอบรมในโครงการนี้เราก็รู้ว่าโอ้ข้าวโพดมันเฮ็ดได้อิหยังหลายอย่างครับบ่ว่าสิเป็นน้ำนมข้าวโพด หรือคุกกี้ข้าวโพดแล้วอาจสิเป็นลูกอมข้าวโพดนี่ได้หลายอย่างครับก็เลยความรู้ตรงนี้ก็ได้หลายอย่างจากที่บ่เคย ได้จากที่อื่นนะครับ
ค่ะคือแม่มีความสนใจอยู่แล้วน่ะค่ะมีความสนใจแล้วก็มีความคิดว่าอยากริเริ่มเฮ็ด จากแรกเริ่มเลยคืออยากปลูกเอง อยากปลูกเองแล้วก็สร้าง ผลิตภัณฑ์ของเจ้าของขึ้นมาเองจั่งซี้นะอยากเฮ็ดให้มันครบวงจร
การแปรรูปข้าวโพดหวานให้มีความหลากหลาย ช่วยให้เกษตรกรมีทางเลือกในการจำหน่ายสินค้ามากขึ้น นักข่าวพลเมือง นักศึกษาสาขาวิชานิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษ รายงาน